สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง AminTV อีกครั้งนะครับ วันนี้จะมาพูดคุยถึงเรื่อง GrabCar ดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็ทาง GrabCar นะครับ ทางโรบินเนี่ยก็ได้ทำการขึ้นทะเบียนกับขนส่งแล้วทางขนส่งก็ ประกาศออกมาแล้วว่าตอนนี้มีเพิ่มอีก 2 แอป ก็คือ Grab กับ Robin นะครับ ที่จะทำตัวของ เรียกรถยนต์ผ่าน แอปพลิเคชันนะครับ ในส่วนของ Grab เนี่ย ก่อนหน้านี้อย่างที่บอกมีอยู่ 3 แอปถูกปะก็จะมีของ Hello ภูเก็ตนะครับ บอลกูใช่ปะบอลกุ นะครับ2แอปหรือ 3 แอปวะ อีกแอปนึงอะไรวะ จำไม่ได้แก ลืมเนี่ยอ่ะพูดง่ายๆกันว่า คนขับ Grab เนี่ยจะหายไป จากในระบบไม่ได้ว่าราคาถูกนะ ไม่ได้ว่าแบบเหมือนแบบ คืออย่างที่ตอนนั้นเนี้ยบางคนอะราคามันถูกมากวิ่งไปไม่คุ้มมันไม่ใช่ ปัญหาคือคนที่วิ่งพาร์ทไทม์อะจะวิ่งไม่ได้นะครับ แล้วคนที่ยังผ่อนรถอยู่เนี่ยที่มีติดไฟแนนซ์อยู่อะ แต่ทำไม่ได้ เพราะอะไรเพราะเอารถไปเข้าระบบไม่ได้ คือรถเนี่ยมันต้องมีการ ไปแจ้งจดทะเบียนกับขนส่ง แจ้งว่าจดว่ารถคันนี้จะรับรถผ่านระบบ แอปพลิเคชัน หรือผ่านอิเล็กทรอนิกส์นู่นนี่นั่นที่ตามมาตรฐานที่ทางขนส่ง ได้กำหนดเอาไว้นะครับ รถคันนี้เท่าที่รู้มาคือต้องเป็นชื่อของ เราเองนะครับ ส่วนมากก็ต้องเป็นรถที่ผ่อนหมดแล้วแหละ หรือซื้อสดหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะอยู่กลางๆอย่างของเฮียเนี่ยผ่อนหมดแล้วถูกปะแต่รถมันเก่า อายุเขาให้ 9 ปี ซึ่งน้อยมาก คือไม่เข้าใจว่าทำไมให้อายุแค่เหลือ 9 ปีเอง คือจริงๆน่ะอยากจะขยับอายุรถเนี่ยสัก 12 ปีเนี่ยกำลังดีนะ คือมันอาจจะเก่าไปหรือเปล่า ใช่ มันอาจจะเก่า แต่คุณตรวจสภาพ2 ปีละ 2 ครั้งอะ ถูกปะคุณรู้อยู่แล้วว่า มันจะผ่านหรือไม่ผ่าน ถูกไหมแล้วก็การรับ คนผ่านแอปพลิเคชันเนี่ย ปัญหาหลักๆเลยคือ คนที่วิ่งพาร์ทไทม์เนี่ยจะไม่วิ่ง เพราะอะไร เพราะเมื่อเอาเล่มไปจดทะเบียนกับขนส่งปั๊บเนี่ย ราคาตกแน่ๆ เพราะว่าในนั้นมันจะเขียนไว้อยู่แล้วว่ารถคันนี้ รับจ้างพูดง่ายๆรับจ้างและกันผ่านอิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นป้ายดำที่ไม่ใช่แท็กซี่ การเสื่อมมันอาจจะน้อยกว่าแท็กซี่ แต่ก็ใกล้เคียงกันแหละถูกไหม คือแท็กซี่เนี่ยมันเปลี่ยนได้หลายมือใคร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 ก็ขับได้ถูกปะอย่างไอตัวของรับ ผ่านอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยอย่าง Grab หรือโรบินเนี่ยมันอาจจะต้องใช้คนขับคนนั้นเป็นคนขับ เพราะว่าต้องการสแกนใบหน้านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือระบบมันมี นะครับทำให้ ปีหน้าเนี่ยปี 66 เนี่ยก็อาจจะทำให้คนขับ Grab เนี่ยหายไปเยอะมาก ก็อย่างที่บอกครับว่าก่อนหน้านี้ประมาณ 1 เดือนก่อนหน้านี้ ทางที่เป็นนายหน้าในการรับ สมัครคนขับแกร็บเนี่ยเริ่มมีการมาโพสต์ลงในกลุ่มว่ารับสมัคร เท่านั้นเท่านี้นะครับรับสมัครฟรี เราจะเห็นหน้าเดิมๆหน้าเดิมๆคือเป็นคนที่เหมือนแบบ ทำเป็นนายหน้านะครับในก่อนนั้นเขาจะเรียกว่า Grab Network นะครับเป็นนายหน้าเราจะเห็นช่วงหนึ่งก็ปิดรับสมัครไปช่วงโควิดเพราะว่ามันเยอะมากๆช่วงนี้ก็กฎหมายเริ่มผ่านเริ่มเปลี่ยนถ่ายแล้ว นะครับมันก็เลยทำให้ต้องกลับมารับสมัครใหม่แล้วไอ้กลุ่มที่จะรับสมัครใหม่เนี่ยคือก็ต้องเป็นคนที่ จะวิ่งเป็นอาชีพจริงๆเลยนะ คืออย่างเงี้ยคือต้องเป็นอาชีพเลยเสริมแทบจะไม่ได้แล้วถ้าเสริมคุณต้องชั่งใจไว้แล้วรถคันนี้ คุณจะใช้ไปยาวๆเลยคุณก็สมัครเลย ถูกปะถ้าคุณจะวิ่งเสริมแล้วใช้รถคันนี้ไปยาวๆโดยการที่ไม่ขายต่อไม่กลัวราคาตกคุณก็ทำการไปสอบใบขับขี่สาธารณะเอารถไปจดทะเบียนนะครับซึ่งรถที่จดทะเบียนเนี่ยต้องเป็นรถชื่อตัวเองเพราะถ้ารถติดไฟแนนซ์เนี่ยมันเป็นชื่อไฟแนนซ์ถูกปะแต่เราอ่ะเป็นชื่อที่ เช่าซื้อกับไฟแนนซ์อยู่ มันทำไม่ได้คือไม่เข้าใจว่าทำไมข้อนี้ถึงไม่เปลี่ยน แต่อีกอย่างหนึ่งถ้าไฟแนนซ์รู้ว่าเราเอารถไปวิ่งรับจ้างเนี่ย ดอกเบี้ยขึ้นแน่นอน ดอกเบี้ยจะแพงพอๆแท็กซี่เลย อีกอย่างหนึ่งถ้าไปทำประกันประกันรู้ประกันขึ้นดอกเบี้ยแน่นอนแล้วประกันชั้น1ชั้น2แทบจะไม่ได้เลยส่วนมากจะเป็น3บวก ประกันชั้น3ด้วยซ้ำ ไม่ซ่อมให้เราซ่อมให้คู่กรณีอย่างเดียว อย่างนี้เลยนะครับปัญหามันจะเริ่มเกิดขึ้นเรื่อยๆแล้วคนจะเริ่มชั่งใจแล้วซึ่งเฮียก็เป็นคนที่ก็โอเค คือตอนที่โรบินฮูดจะเปิดเนี่ย ก็ว่าจะขับว่าจะลองขับแต่สุดท้ายมันต้องไปสอบใบขับขี่สาธารณะต้องเอารถไปไอ้นี่รถกูจะครบ9ปีแล้วอะก็ไม่รู้จะทำไปทำไมก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวหาข้อมูลจากเพื่อนๆฝูงที่อยู่ในกลุ่ม GrabCar ที่เคยขับ GrabCar อยู่นะก็ยังมีเพื่อนอยู่ก็อาจจะสอบถามเขาว่าถ้าโรบินเปิดตัวแล้วจะเป็นยังไงในอนาคตเนี่ยจะมี Air Asia Lite มาอีกอันหนึ่ง นะครับ ก็จะเพราะตอน Air Asia เนี่ยทำแท็กซี่มาเดี๋ยวจะมาทำป้ายดำอีกนะครับก็มาพูดคุยให้ฟังแล้วกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนขับจะหายจากระบบไปอีก คุณจะบอกว่าคุณจะไปวิ่ง Bolt อย่างเดียว Bolt ก็เหมือนมีสถานการณ์ว่า Bolt จะทำ จะไอ้นี่เหมือนกันคือ จะ เหมือนแบบยังไงอ่ะ คือจะทำแบบถูกกฎหมายเหมือนกันได้ข่าวมาประมาณนั้นนะเคยเห็น SMS แจ้งเตือนแบบนั้นโอเควันนี้มาพูดคุยสั้นๆนะครับยังไงก็เตรียมตัวไว้แล้วกันว่าคุณจะทำต่อก็ทำให้มันเต็มที่แล้วทำให้มันถูกแอปแต่ถ้าคุณจะไม่ทำจะไม่วิ่งพาร์ทไทม์ ก็ตัดมันไปแล้วไปหาอาชีพเสริมอื่นทำแล้วกันนะครับโอเคอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe ช่อง AminTV ให้ตี๋ด้วยนะครับสวัสดีครับ